ตึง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 
ครับผมก็ อยากจะโดนคุณอุดมท้ามานะฮะ ทำช้ากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปหน่อย แต่ก็ทำให้แล้วนะครับผม ผมรับคำท้าคุณอุดมครับผม แล้วในนี้จะขอท้าต่อด้วยครับ เดี๋ยวสาดก่อนเลย ทางนี้นะ หนึ่งสองสี่ อย่างนี้ครับผมจะขอท้าต่อครับ ผมท้าแค่สองท่านพอ ท่านที่หนึ่งครับผม อยากให้นักธุรกิจเหมือนกันครับผม ให้เจ้าของฟาร์มสุขอาบใจนะครับ คุณพงษ์พัฒน์สุขอาบใจนะครับผม คิดถึงข้าวไรซ์เบอร์รี่ต้องไปที่ฟาร์มสุขอาบใจครับผมนะฮะอีกคนนึงนะครับ ขอเพื่อนซีผมเลยนะฮะคุณเอกแอฟทาวนะฮะเอกฮะกิตตินมณีสุธรรมนะครับผม คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทำคลิปสาดน้ำนะครับ จัดไป เอ้